พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกร,ระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตามัมงคูลสิริวิบูรณราชากุมารเสด็จแทนพระองค์แต่ยังมัดชายรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินาราชวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช1900โดยพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญยาลิไทยกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทยัยรัชกาลที่6แห่งราชวงศ์ราร่วงทรงศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาทรงศึกษาพระไตรปิฎก และคันภีศาสนาอื่นจนแตกฉานและส่งสร้างวัดพระศรีรัตนมหา,าธาตุทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางพระวิหารสี่ทิศพระระเบียงสองทิศพ,พระระเบียงสองชั้น ต่อมาในปี2458พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6แห่งพระบร,รมรัชจกรีวงศ์ทรงพระกรุณา,โ,าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเป็นวัดท,ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิละปะอันทรงคุณค่าทั้งยังเป็นที่ประดิษาฐานพระพุทธรูปสำคัญของชาติคือพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธลักษณะสวยงามที่สุดในประเทศเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดภายในวัดยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุสคำคัญอาทิพระปรางประดิษ,ษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเศสันตะปติมากรหรือหลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปที่นำเศษทองสำริดที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินาราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดามาหล่อ ในการนี้พระราชทานของที่รดลืกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินทำรนุบอบำรุงวัดปัจจุบันมีพระสุธรรมมุนีสมบูรณ์ปัญญาวุโทโธรักษาการแทนเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์นาสามาเน,นรรวม215รูปก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยม พระราชทานน้ำดื่มพร้อมมีพระราชปฏิสันฐานกับราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จด้วยส่งห่วงใยเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีรับสั่งให้จิตอาสาพระราชทาน904วพรนำน้ำดื่มและผ้าเย็นพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรหน้าต่างเล็งเสียงส่งพระเจริญ